นั่งฟังลำจากข้าวได้ครับเด้อ มื่อนี้ปล่อยค่อยเลี้ยงสายไม่เคยมาหาพี่ พ่อมาหอดมื่อนี้แนมหาน้องก็บ่เห็น หือพอนั่งให้หลีกเว้นบ่ให้ผ่านหน้าบุญธรรมตีน้อ ลงขึ้นน้ำแต่ผู้สาวส่วนใจพ่อแห้งแล้ว
ไอ้บุญธรรม เป็นจะได้เดี๋ยวนี้ไอ้คือส่งมาสบายใจแท้เดี๋ยวนี้ นำใจซ่อมมึงแล้วนะเอ้ยสายไหมเนี่ยเราบ่หักผู้ใดดอก เราก็หักแต่ไอ้นั่นล่ะ ไอ้บุญธรรมเดี๋ยวน้ำใจกับโมเสียวค่อยไปนอนน้ำเด้อไอ้เด้อ ไอ้ได้ยินถ่ายอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวน้ำใจมาได้อไอ้เด้อ ไปหมูไปซอยกัน
อันทางไปได้บุญธรรมคือจืนแผ่ตา
โอ้ยก็ธรรมดาละก็ยังว่าทางไปหน้าเนาะ
อ๋อกระจืนโพด
ฝนตกเนาะสอ
ตกมากวนซื่อๆต้นนี้
เออ ผู้ให้ละกันหอเนี่ย ไผโตด อ่ะ
ขอโทษ
เนี่ย
ตดมาลอยตามลมผู้ใดมาโดมนะมาสีแม่มัน
อากาศเป็นของหายใจผู้ใดตดใส่ละมาสีแม่มึงเออ เนี่ย
แม่ผู้เดียวกัน
เอาไปมันคลองดีกูเลยมาไป
เมื่อว่ากินตัวเธอกินขี้หมู
ว่าขี่หมูหลายกว่าไป ไปไป
<laughs> ว้าย
ไม่ยังล่ะ
แจ้งแล้ว
แจ้งยัง
ตะวันคืน
พาพาพา
เอาสองเอ้ย
ของผู้ใดล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า
ไปจากไหนมาจากไหนนะครับ
โอ้ย บุญธรรม
เออ
อยู่บ้านอีพอกะหายกะจม
แมน
อีไหมกับว่าเป็นตะยูผู้ใหญ่เลยลอยผ้ามาเรียนทงสดี
เอา
เออ
ดีได้แหละครับเอ้ย
สูบน้ำใช้สาบลาคือเปียกแท้
ว่าแต่ผู้บ่าวมานั่งกันหลายๆคนมาหันไปใส่เบอร์ลา
ซุ่มผู้เบาน่ะไปเลี้ยงควายอยู่ทั้งพูนครับ
ว้ายกูอยากเห็นคุ้ยติดตม
ค่อยอย่างนั้นนี่
คุ้ยเลี้ยงนี่หมี
โอ้เตี๋ยวกูตกใจเบิด
ไปบอกน้องกูจะไปต้อนผู้บ่าวสุนันทา
ลาทางดวก สุริยะข้างแห้งเลยเด้อ ม่วงไหมล่ะ
โอ้ย
ว่าของไผ่กับสร้างแม่มันกูเห็นแต่ฉากแรกคุณ กูพาไปปั่น
ไหม
ไอ้บุญธรรม
ไอ้บุญธรรมคือหอดเจ้าหลายหลายหูบ่ แต่เอ๊ะไอ้ส้มเบิงสีหน้าเจ้านี่ คือหมองเศร้าคักแท้ มีอย่างที่ไหมบ่สบายใจน่ะ ไหมคือบ่บอกให้ไอ้บุญธรรมฟังแหน่
ไอ้บุญธรรม ไม่บ่รู้สิเริ่มต้นจังใดดี ตอนนี้ไม่มืดแปดด้านคิดหยังบ่ออกเลยไอ้
มันเกิดเรื่องอย่างขึ้นละไหม
ไอ้บุญธรรมหักไหมบ่ไอ้
ไหม ในหัวใจของไอ้บุญธรรมผู้นี้น่ะ ฮักแต่ไหมผู้เดียว แต่ว่ามันเกิดอย่างขึ้นไหม พอไหมกีดกันบ่ให้เฮา ได้อยู่น้ำกันเป็นบ่ไหม
ไอ้บุญธรรม ฟังไหมดีๆเด้อ ตอนนี้ พ่อของไหมบังคับให้ไหมแต่งงาน
ฮะ
ไหมบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังใดดีไหมก็เลยมาหาอายนี่ล่ะ
ไหม ไหมฟังอายดีๆถ้าจังสั่นอายสิพาไหมหนี
มันไปใส่เห็นบ่เดี๋ยวนี้
อันนี้ครับพ่อ
หนีไปให้ไกลที่สุด
เทพไทยเห็นบ่ลูก
ไหมก็บุญทัพเหรอครับพ่อน่ะ
ไหม เฮาหนีไปตายเอาดาบหน้าน้ำกันเนาะไหม
ฟอไปไปบ่
โอ้โห มึงเที่ยวตอนนี้เนี่ยบักบุญธรรม
พ่อกำนัน
บ้าที่โท มึงสิพาลูกสาวกูดีสิฮะ เทพไทย
ครับพ่อ
ไปกับตัวอีใส่มามาเดียวนี้
จัดการโน่นลูกน้อง
ไหม เจ้าต้องอยู่น้ำอายด้วยไหม
ไหมสิอยู่นะไหม
ไหม ไหม
มันก็โผดก็โผดเถอะลูก
ว่าไหนนะไหม
งามหนาเขาเนาะมึงเนาะ
พ่อกำนันครับ บุญธรรมขอแล้วครับ ผมกับสายไหม เฮาสองคนหักกัน เดี๋ยวบุญธรรม สิฝ่าไปบอกแม่ ให้มาสู่ขอสายไหมให้ถูกต้องตามประเพณี พ่อกำนันครับ บุญธรรมขอโอกาสละครับ
<laughs> บักบุญธรรม น้ำหนาจะมึงนั่น ฮะ น้ำหนาจะมึงแต่ว่ามาลูกสาวกูนั่น กูเห็นหน้ามึงย่ำใด กูสั่งไปหอดแม่ของมึง
โอ้
ขนาดพ่อของมึงที่ตายไปแล้ว กูแห่งสั่ง กูสั่งบอกมึง กูสั่งบอกมึงเข้าใจปะ
อ่า พ่อพ่อพ่อ
คอยตัวนั้นครับพ่อ
เย็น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 
มึงจำเสียหัวของมึงไว้ ซาดนี่ มึงนี่ยะวะ ว่าสิรัวมันก็ลูกสาวของกู เจียมเนื้อเจียมโต มึงนี่เป็นไผ่ ลูกสาวกูนี่เป็นไผ่ ถ้าเกิดมึงลืนความกูละก็ กูเอามึงตายแท้ จำเสียหัวมึงไว้
ไหม
สายไหมมึงกลับบ้านกับพ่อดีมาดิ
ไหม
กลับมา
ถ่ายก่อนไหม
มาดิ
โอ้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 ฟาดมึงไปตีหัวเขาทำไม
ไหม
จำใส่สมองไว้บักบุญธรรม เถือนี่กูแค่สั่งสอนนะ
เออ
ขันมึงบ่เศร้ามายุ่งวุ่นวายกับน้องสาวกูอีกกูเอามึงตายแท้จำไว้
ไหม ก็มาหาไอ้บุญธรรมก่อนได้ไหม
ไอ้บุญธรรม ไอ้บุญธรรม กู นี่มันเกิดที่ยังคืนนี้ฮะ
ลูกพ่อกำนันตีไอ้บุญธรรมหัวแตกครับไอ้
เฮ้ยตัวลิ้น เอาโทรศัพท์มาโทรหาหมอเร็ว ปอนปอนเอาโทรศัพท์มาโทรหาหมอ
จริงนะ จริงนะ หมอมาแล้ว มาเ
ไม่ได้เดี๋ยวหมื่น
คุณหมอก็ดังดีเถอะ
ใครเป็นอะไรคะ
ไอ้ผมหัวแตกครับคุณหมอ
อุ๊ยตายเพิ่งเจอกันว่าตะกี้ตดยังไม่เหยเลยหัวแตกซะแล้ว
เออ
หมอเรก
จ้า
อาการแบบนี้ต้องจับชีพจรดูก่อนนะคะ
อ๋อ อ๋อหมอยาย
อะไรคะ
ชีพจรอย่างที่ไปอยู่ตามแท้
ดีดี ชีพจรกับยุคขอมือนี่ดี
ฉันบอ
เจ้าของเป็นหมอน้อยอย่าเถียงหมอใหญ่ อีปากหมูผีผ้ากูหลงเข้าไปในอำเภอบุญ มองจัดงานกระโตอำเภอมาอยู่ไกลกันเถอะ
แรกแล้ว
หมอขออนุญาตจับชีพจรนะคะ
อาจจะเบิง
อ๋อ
เออ เอ้ย เออโอ้ย
อ๋อคือใจย่านแท้หมอ
ชีพจรสูดมือหมอค่ะ
อ่า
สงสัยจะเสียเลือดเยอะ
จ้า
อาการสาหัส
ค่ะ
แบบนี้ต้องรีบพายปอด
พนาย โอ้ยคนไข้แล้วจะตายเติม
คัดโชคคัดลาบเหลือเกิน อ้าว เหตุใดละหมอน้อยคนไข้ถึงจะตาย
คนไข้พอตายแล้วจ้า
เอียงคะ
กูนี่จะตาย
ไม่เอียงขึ้นตาย
เหม็นปาก
มันมาเป็นกินปากหมอ
กินหยังกันนะ
กินขี้หมู ไปสู้ตะเวนคืนทองกูอยากแกล้งเลย
อ่ะ
เมน
ปากไม่แน่
ประกอบลงตามแท้
มืออยู่นี่มืออยู่นี่
เอาทำแผลทำแผลเออ เออเออ
ตีช่วยกันช่วยกันทำไมช่วยกัน
เออ
ซอยอยู่ เป็นหมอแนวไหนเดี๋ยวนี้แม่
หมอหมอจะใส่ข้าวปตีไหมล่ะ
ตีอ่ะโอ้
หมอยังคิดรึก
ตี
อะไรเราไปล้างแผลอยู่น้ำไม้ค่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณหมอเด้อ
จ้า
ไปเขาไปทราบบันนี้
อย่าเฝ้า
อ้าวนึกผมสิเต้ยเขา
อย่าเฝ้าให้เขาไป
เนี่ย
มือนี้พ่อได้ตามเป้าอยู่
เนี่ยเท่าไหร่สนะ
นี่เห็นมันได้ก้อนอีกทางนี่ ไปละ
ให้หมอให้หมอหาคาน้ำมันแน่
เออ
มื่ออื่นผู้ใดว่าบักไก่
เท่าไหร่
สองร้อยโลอยู่นะคะ
ไปอยู่ด้วยกันคุณหมอ